ปั๊บ
อันนี้ไหน
สวัสดีนะคะ
นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ก็แต่ฟัง
เข้าสู่ช่องนี้ Channel นะคะ
ครับผมเมนเลย
ตอนนี้ก็มีพัสดุมาจากผู้ใหญ่ใจดี
นะครับผมเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับผมมันคืออะไร
สี่ปอน
นะจ๊ะ
สาม
มายายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยายิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
ชุบ
เปิดได้
มุกตามาเต็มนะคะ เยอะเยอะเยอะ
เจอเจอ
อย่าเยอะ
เจอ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 
มันคืออะไรรู้ไหมเธอจ๊ะมันคือยาครับผมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาแล้ว
โอเค
ต่อเลย
จุด ตัดกันเลยจับจับจับอันนี้กันเลยจับจับจับมึงตามมึงเอาก่อนลูก
เอา ยังไม่ถืออยู่
โอ้
อะไร
อะไร อะไรเอ่ย
รู้สึกว่านางจะตื่นเต้นมากเลย
ดูสิ
อะไรอ่ะ
ว้า
ว้า
ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกันลูกขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณค่ะก่อน
อะไร อ่ะ
มุกตา
เอาขอบคุณค่ะก่อน
มุกตา ว้าเอาไหม
อ่านดีๆ
เอาไหมก่อนเอาไหมก่อน
เอา ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
โอ้ยน่ารักมากเลย
อะไรอ่ะ
นางยอมทำเนาะนะคะ
เฮ้ย
ไหนพ่อดูก่อน
ไอพ่อแกะให้ดูก่อนเลยแล้วเอ้ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์ ตุ๊กตาจะกลัวอะไรขนาดนั้น
ว้าวช้าง
มันมี
ชาบาแก้วมีตุ๊กตาว้าว
ว้าว
อันนี้คืออะไร
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหม อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไร ไหนดูสิ
อย่าแย่งกันพ่อกับลูกอย่าแย่งกัน
ว้าวกระเป๋า
อุ้ย
กระเป๋าพุท
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะยังน้องขอบคุณขอบคุณอีกครั้งสิลูก หนูอ่ะ
มุกตามุกตา
ขอบคุณก่อนสองสามขอบ
หนึ่งสองสามขอบคุณ
คุณครับ
ครับ
คุณอ่ะ
มีตา
โอ้ยเนาะนะ
มีโต๊ะ ว้าว
นางก็จะชอบทำตอนที่นางแบบเนาะ
มีแมสด้วย
มีแมสด้วยนะคะ
มาซึ่งจะน่าจะเอามาคนละอันเนาะ
อ๋อหมอนนะให้น้องมุกตาไปนอนได้เลยเนาะ
ก็เดี๋ยวว้าวชอบไหมลูก หนูชอบไหมครับ
หนูชอบตัวไหน
มีหมา
หมาไหมใช่หมาไหม
ใช่ไหม
ว้า
อ่ะกอดสิกอดดมสิดมดมดมน้องหมาสิดมน้องหมาสิ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บก่อน
ว้าย
<coughs> ไหน
อะไรอ่ะ
อ่ะ
หมี
หมีภู
จ๋า
อันนี้ชบาแก้วป่ะ อันนี้ล่ะ
เว้ย
อันนี้อะไร
โอ้ย น้องยังเล่นไม่เป็นนะคะ แต่เราจะเก็บไว้ให้น้องเนาะเก็บไว้ในลังนี่แหละ
ครับผมใช่แล้ว นะครับก็ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ
ถ้าเล่น ขอบคุณค่ะนะคะ
กอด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 น้องก่อน
ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่นะคะ เหมือนเพื่อนจะทำเหมือนกลัวแต่เพื่อนก็กอดอยู่เนาะนะคะ
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เพื่อนนะคะ ได้ส่งนะคะ ของเล่นนะคะตุ๊กตา
นะ
ให้น้องมุกตานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ย่า
ขอบคุณที่รักและเอ็นดูน้องมุกตานะคะ
นะครับผมก็ขอนะครับผมขอให้นะครับผมFC
ค่ะ
นะครับเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ส่ง
ค่ะ ค่ะ
ของขวัญมานะครับให้น้องมุกตานะครับผมเป็นตุ๊กตานะครับ
ค่ะ ตัวนี้ชอบมากเลยอ่ะ
ก็ ขอขอบพระคุณ
เฮ้ยกระเป๋าอุ้ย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 
สวยมาก
เอายืดสายสะพายก่อนลูกยืดสายสะพายก่อน ยืดสายทำไงยืดสายทำไง
นะครับผมคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเลยนะครับผมขอบพระคุณนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ค่ะนะคะ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเหลือนะครับผม
ค่ะแม่แล้วเนาะนะคะ
หมา
อันนี้หมอนตัวนี้น่ะน้องเอาหมุนได้เลยเนี่ย หมอนเนี่ย น้องใช้หนุนได้เลยนี่หนุนนอนได้เลย
ได้แล้ว
หมา บาดตัวหมดเลยเหมียว
ไหนน้องชอบตัวไหน ชอบตัวไหน
นี่
โอ้
เออจ้ะ
โอ้จ่าโอ้สันนะคะ
เฮ้ย
อ้าว
เอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อนให้นางดูก่อนนะคะ
ช้างอยู่ไหน
น้องเจ้าช้างไปนอนด้วยบ่
ช้างอยู่ไหน
นี่ ไหนอะ นี่
ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเนาะนะคะอยู่บนบ้านนะคะ นะคะ
ไม่ลงนะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยเนาะนะคะ
ครับผมฝากติดตามช่องดีเดย์ Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
Family Gang เนาะนะครับผมขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหน